Yeah, yeah, yeah. いちパーセントでもね、可能性があるというのなら、最後まで頑張ってみても。
皆さんこんにちはต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อมดแห่งการศึกษานะฮะ ก็วันนี้เป็น อี พี ที่ สิบห้า นะครับ ตัวอักษรคะตะคะนะวรรคนะนินุเนะโนะ อันนี้เดี๋ยวอีกไม่กี่บทเราก็จะแบบจบในเรื่องของตัวอักษรแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มแบบฝึกพูดกันจริงๆเลยนะครับ อ่ะ ทุกคนเอาสมุดปากกาขึ้นมานะฮะ แล้วก็จดนะครับ จด โอเค <laughs> เสียงเพลงมาจากไหน เดี๋ยวนะขอปิดเสียงเพลงก่อนนะฮะ อ่า <laughs> เสียงเพลงมาจากในสไลด์ อ่า ถัดมาแถวนี้คือนะนินุเนโนะนะครับ อ่า นะ หนึ่ง สอง นะฮะ นะฮะ หนึ่ง สอง นะฮะ จากซ้ายไปขวานะทุกคน หนึ่ง สอง นะ นะครับ อ่านว่า นะ นานะ อ่า บางทีเราจะเรียกว่า นานะ นานะ ก็จะเป็นอย่างนี้ นานะ แปลว่าเจ็ดนะ อ่า นานะ นะ เดี๋ยวเซนเซลำดับการเขียนให้ก่อน เพราะว่าบางคนอาจจะแบบไม่นี่ฮะ ตอนแรกเราลากจากซ้ายไปขวาก่อน อย่างนี้นะครับ แล้วก็บนลงล่าง อย่างนี้ บนลงล่าง อย่างนี้นะครับ ก็บนลงล่าง นะ นะครับ ถัดมาเป็น นิ นิ มีแค่สองเส้น ขอหนาหน่อยดีกว่านะ นิ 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 เขียนง่ายเนาะทุกคนเนาะ นิ นะฮะ นิ อ่า ซ้ายไปขวานะครับ นี่ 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 ขณะที่เขียนเราก็ต้องไปด้วยนะ นี่ อ่า <coughs> นี่ แถวถัดมาเป็น นุ นุ อักษรโรมัน จิออกอย่างเงี้ยฮะ นึ ซ้ายไปขวาบนลงล่างอย่างนี้นะครับ ซ้ายไปขวา บนลงล่าง ซ้ายไปขวา บนลงล่าง นึ นึ อ่ะ อีกอันหนึ่ง แถว เน ตัวเนนี่สวยนะ เน อ่า คือภาษาญี่ปุ่นถ้ามันเขียนผูกกันอะมันจะแบบ สวยนะครับ เน เน เนะ อ่า วิธีการเขียน บนลงล่าง เนะ ซ้ายไปขวา อย่างนี้ ต่อกันนะครับ บนลงล่าง ซ้ายไปขวา บนลงล่าง เนะ อ่า เราได้เนะแหละ ถัดมา โนะ โนะนี่ง่าย ให้เราเอียงนิดนึง นี่ไง โนะ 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 นี่ครับ ตัวโนะนะ โนะ นาโนกะ นาโนกะแปลว่าเดือนเจ็ดนะฮะ นาโนกะ นาโนกะ โนะ โน อ่า อย่างนี้นะ สะบัด โน นะครับ อ่า ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ เจอกันที่คลิปถัดไปนะครับ